สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปุ้มครับ
สวัสดี Pukaii ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบนะคะ
ครับ
อ่ะ เรา Record Outside the Studio
ครับผม
นะ
วันนี้เรื่องนี้ sensitive issue แต่จะพยายามพูดให้มันสนุกที่สุดแล้วก็ไปในแง่บวกที่สุดแล้วกัน
ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของนักกีฬา
ใช่ ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นความเชื่อที่แบบทั่วๆไป
อืม
มันคือความเชื่อที่มันแบบเกินในสิ่งที่คำว่ามนุษย์เนี่ย จะสามารถมีอำนาจในการควบคุมมันได้
เออ หลายต่อหลายครั้งนักกีฬาเนี่ยจะมีการ cheer up หรือบอกตัวเองว่าเฮ้ยต้องเชื่อดิว่าเราทำได้
อ่า self-esteem อันนั้นเรื่องหนึ่ง
เออแต่ว่าไม่ได้พูดถึงแบบเชื่อในพลังของตัวเอง
อืม
แต่เชื่อในพลังอะไรบางอย่างที่จะมา push ให้เราทำสิ่งนั้นได้
ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะใช้คำว่า มูเตลูเป็นต้น
อ๋อดูเรื่อง
เออ มูเตลูเนาะ
เออ
ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า superstitious อ่าถูกไหม
อืม
แต่ก็จะมีอีกบางเรื่องที่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องค่อนข้างดี แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็น guideline ในชีวิตที่สำคัญ แทบจะที่สุดเลยในในมุมผมนะ
ค่ะ อืม
คือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาครับ
อืม เหมือนเป็นจุดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่
ว่าอย่างนั้น อ่ะ เราไล่ไปทีละเรื่องก่อน เอาแบบ เอาแบบไทยๆก่อน หรือว่าจะไปแบบ superstitious ก่อนปูไข่
ได้หมดเลยแต่พี่ปุ้มพี่ปุ้มมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างดีกว่า
โอ้ยถ้าตัวพี่ปุ้มเองเหรอ ต้องบอกว่าเป็นสายแม่สายมู ต้องไปดูตลอดทุกสิ่งอย่าง นี่ขนาดแบบเราเป็นนักข่าวเนาะเราแบบเอ้ยเราต้องดูข้อเท็จจริง ไม่จ้ะ ทุกอย่างคือวิ่งดูดวง เอาขนาดว่าลูกพี่นี่นะ
ครับ
พี่มีลูกสองคนนะคุณผู้ชม มีลูกสองคน และอยากจะมีลูกใจ อยากจะมีลูกเยอะๆ อยากจะมีลูกสี่คน มีลูกสองคน พอหมดคนที่สองปุ๊บ อยากจะมีลูกคนที่สาม
ครับ
ไปหาหมอดู
อ
บอกอืยากมีลูกคนเดียวลูกบอกไม่ได้สองคนพอแล้วหมอคนนี้ไม่แม่น
ม <laughs> เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
ย้ายหมอ ไปหาหมอคนที่สอง บอกหมอไออยากจะมีลูกอีกคนนึง พอแล้วน้องปุ้มพอแล้ว หมอไม่แม่น
ไม่ไม่ไม่แม่นไม่แม่น
ไปหาหมอดูคนที่สามนะ เป็นหมอดูพม่านะ
<laughs> ครับ
เออดังมากเลยจองคิวนานมาก หมอคนที่สามบอก ยูสองคนเนี่ย perfect number เลยยอมอ่ะ
อ่า อ่า
อ่ะมีสองคนก็ได้
นี่หมอดูอีทีไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือขนาดว่าแบบท้องคนแรกนะคุณผู้ชมดูความความมูของเรานะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ท้องคนแรกพอตรวจปุ๊บว่าเฮ้ยท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยติดต่อหมอก่อนเลย ไม่ใช่หมอโรงพยาบาลนะ ไม่ใช่ไปตรวจเช็คนะ ไปหาโทรหาหมอดูก่อนท้องแล้วค่ะ หมอดูบอก ได้ลูกชายตรงด้วยโอ้เชื่อทำไมเชื่อได้ยังไงมันเชื่อมันเป็นแรงจูงใจมันเป็นแรงขับดันที่ดีแรงผลักที่ดีเหลือเกิน
ครับ
อันนี้ในมุมพี่
ครับ
แหมนี่ในมุมแม่
ครับ
แต่ในมุมกีฬาที่พี่รู้สึกว่าเออเราก็ดูดูมาเนี่ยความเชื่อของนักกีฬามวย
ครับ
นักมวยไหว้ก่อนใช่ไหมเออไหว้ทุกมุมก่อนจะขึ้นเวทีอะไรต่างๆยันนี่สักยงสักยันใช่ไหมของ
อ่า สักอ่าเหนียวเหนียวเหนียว
เออเหนียวเหนียว
เหนียว
ฟันศอกไปก็แตกอยู่นะ
เอ้
เลือดอาบอยู่นะหรือแม้แต่เราจะเห็นแบบ
แต่เขาอาจจะไปแบบไม่ทำตามที่อาจารย์ศักดิ์บอกมาไงแอบไปกินฟงกินฟักหรืออะไรที่มันเคยเอ่อที่ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมยกตัวอย่างเออของแสลง
นักมวย เออ หรืออะไรหรือเปล่า ของแสลงหรือเปล่า เออขนาดต่างชาติยังมีมาสักแบบไทยๆอ่ะเออเสือผงเสือแผ่นยันห้าแถวอ่ะ
เออ ครับ
เรื่องมูพี่ว่ามันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องจิตใจแล้วมันสัมผัสไม่ได้
อืม
บางอย่างพอมันเป็นเรื่องจิตใจแล้วมันสัมผัสไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีแรงที่มันแบบมันมันมากกว่าที่เราคิดอ่ะ
มันอาจจะดึงดึง กระตุ้นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถโฟกัสได้มากขึ้นหรืออาจจะทำ performance ได้ดีขึ้นใช่ไหม
เออ อืม เออนี่ที่เราพูดดีเราพูดแบบเป็นหลักการเออเออเออ
ผมผมจะพยายามเป็นหลักการคือจริงๆมันมีหลักการของนักกีฬามันจะแบบเขาจะบอกว่าหนึ่งมันคือต้อง
เออ
specific ในสิ่ง
เจาะจงเหรอ
ในสิ่งที่เราคิดอะครับ
อืม
ต้อง specific เจาะจงไปเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันคืออะไรเพื่อ บีบให้โฟกัสของเราอะมันไปอยู่ถูกที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตีความอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
เอ่อ เป้าของธนูที่เป็นวงกลมอะ bullseye คือตรงกลางที่เป็นสีแดงอะ
อืมอืม อืมอืม
ถ้าเรายิ่ง specific เท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เป้านั้นมันเล็กลงเหลือแค่ตรงสีแดงๆกับด้านข้างเล็กน้อยเท่าที่สมาธิเราจะทำได้มันควรจะ
อืม
specific นิดนึง
คือตรงเป้าหมายมากที่สุด
ใช่สองก็คือ measurable ก็คือวัดได้อะ
แต่ความเชื่อมันจะวัดได้ยังไงอะครูไข่
ก็เนี่ยอันนี้มันคือมันมันก็คือสิ่งที่เรา อยู่สีเทาๆเนอะเราก็ตอบไม่ได้ว่าวัดได้หรือไม่ได้แต่ถ้าบางอย่างมันวัดได้แน่เช่นเมื่อวานทำได้ขนาดนี้วันนี้มันก็ควรจะทำได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะมันก็มันจะง่ายมันก็จะเป็น
เออ อืม อืมอืม
step ที่ง่ายขึ้นสำหรับนักกีฬาที่เอาเรื่องที่วัดได้มาคุยกันก่อน
อืม
ไอ้เรื่องที่วัดยังไม่ได้เนี่ย ค่อยๆหาวิธีการหรือหาตัวช่วยมาช่วยเช่นทีวีเมื่อก่อน มันวัดไม่ได้ถูกไหมพี่ก็มีคำว่าเรตติ้ง
อ่าวัดเรตติ้งอืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรตติ้งมันคืออะไร
อืม
คนทำทีวีจริงๆแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรตติ้งจริงๆมันคืออะไร
อืม
ถูกไหม ปัจจุบัน YouTube อย่างนี้เลยสั้นง่าย
อืม ตัวเลข
ยอดวิว
อืม
เห็นชัด
ยอดวิว engage เท่าไหร่ยังไงนี่คือวัดได้
อ่า มันวัดได้ชัดเจนมันก็
อืม
ตอบโจทย์ได้สบายใจขึ้น
อืมอืมนี่คือเรื่องที่ เกี่ยวกับเอานี่แบบไทยๆหนึ่งแล้วนะ
อืม
ต่างชาติอ่ะปูไข่มีแบบเจอเพื่อนนักกีฬาต่างชาติอะไรเงี้ยเขามีไหมหรือแบบเราเคยเห็นแบบเฮ้ยความเชื่อของนักกีฬาต่างประเทศอะไรเงี้ยเขามีไหม
มีผมว่ามันก็ ผมไปคาทอลิก
อืม
ผมก็จะเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณทุกครั้ง แต่มันเป็นแบบเหมือน gratitude แต่ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงมันเหมือนเป็นแบบขอขอบขอบคุณขอบคุณทุกอย่างเลยอะที่เป็นแบบ
ขอบคุณพระเจ้า
จะเรียกว่าพระเจ้าด้วยแล้วก็สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับเราด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่า
อืม
คือในศาสนาผมแล้วกัน
ค่ะ
เชื่อว่าเราเกิดมาอยู่ร่วมกับทุกสิ่งอย่างเงี้ย เราไม่ได้สร้าง สิ่งที่มันสมบูรณ์แบบได้เลยอะมนุษย์เราสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบได้น้อยมาก แต่การที่อยู่ดีๆแบบวันนี้อากาศดีลมเย็นซ้อมได้ดีทุกอย่างดีมันเหมือนกับแบบ
อืม
ตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกอย่างมันดีสมบูรณ์แบบเนี้ย มันน่าจะ มีสิ่งที่ ยิ่งใหญ่กว่าเรา
อืม
ยื่นสิ่งนี้ให้กับเรา อะไรแบบเนี้ย
อืม อ้าวแล้วในวันที่ อะไรมันไม่ดีอะไรมันไม่เป็นตามที่เราหวังไว้อย่างเงี้ยผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็สามารถไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถูกไหม
โอ้
ถ้าถ้าเราจะโทษอ่ะ
อืม
ก็ถ้าถ้าเราเป็นคน
อืม
มองหาข้ออ้างอะเนาะ
ว่าทำไมไม่ให้ผมเลยไม่ให้เราเลย
เออก็ อย่างที่มันก็ผมว่าอันนี้มันก็มันก็ต้องดูว่า mentor เราหรือว่าพ่อแม่เราครอบครัวเราสั่งสอนมาอย่างไงด้วยอะมัน
อืมอืมอืม
ถ้าจะบอกว่าให้เราหาข้ออ้างอะหาได้อยู่แล้วครับถูกไหม
อืมอืม
ข้ออ้างจะหาอะไรก็ได้อะ
อืม
หาได้แน่ แต่หาข้ออ้างนั้นอะเคยหา solution ในการแก้ไหม
อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่มีบางทีก็ตัดไปเลยไม่ต้องเอามามาพูดถึงก็ได้อะ
อืม อืม
มันอาจจะ ร้อนอ่ะสมมติพี่ปุ้มถ้าถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเนาะวันนั้นร้อนมากเลยฝนก็ตกอากาศเหนียวหายใจลำบากซ้อมยากเหงื่อออกเยอะ การซ้อมทุกอย่างมันเลยแบบไม่ค่อยดี
ไม่ดีเออ
มันอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้นะเพราะเราได้ผ่าน challenge นั้นมาแล้วหนึ่งครั้งก่อนที่เราวันจริงถ้าวันจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืม อืม
มันแปลว่าเราเรามีประสบการณ์แล้วนะ
อืมอืมอืม
เขาให้เขาให้ โจทย์เรามาหนึ่งข้อเพื่อที่เราจะได้ทดลองแก้ไขมันดูหนึ่งครั้งแล้ว
อืม อืม
ถ้ามีสักสามครั้งติดเราอาจจะดีมากก็ได้นะ
รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้
ใช่ ถ้าเราคิดในแง่บวก
อืม
positive thinking ไปมันก็อาจจะเป็นทุกเรื่องมันอาจจะดีก็ได้ครับ
อืม อืมอืมเออคุณคิดดีคุณคิดดีเออเอากลับมาที่เรื่องมูเตลูของเราต่อมูเตลูอ่าในมุมอื่นๆที่ปูไข่คิดว่าเอ้ยมีเรื่องที่แบบมันน่าสนใจหรือว่าที่เนี่ยเรื่อง superstitious เนี่ยไทยเรามี
ไทยเรามีต่างชาติก็มี
ต่างชาติก็มี
ถ้าบอลโลกตั้งแต่เด็กเลยจะมีทีมเขาเรียกว่าทีมหมอผีเลยจำได้ไหมพี่แคเมรูน
เออ เออ
อ่าเมื่อก่อนจะมีหมอผี
เพราะเป็นฉายาเขาเลยนะ
อ่ายืนหลังโก
ใช่ไหม
แล้วคนแบบทั่วทั้งแอฟริกาก็
เออเออใช่ใช่
เคยเป็นแชมป์โลกด้วยนะแคเมรูนน่ะเคยเป็นแชมป์โลกนะ
เออ อืม
ความเชื่อดูถูกกันไม่ได้นะครับแต่พอวันนี้วิทยาศาสตร์การกีฬามันดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรมันดีขึ้นเนี่ย
อืม อืม
อ้าว เป็นไงครับ
เปลี่ยน
โดนยิงครับหมอผีหงายท้องเลย
เออบางคนบอกหมอผีของเสื่อมหรือเปล่าอย่างงี้
เออ ไม่แต่ว่ามัน
คาถาเสื่อม
มันถ้ามองมันเป็นแบบว่าเป็นความเชื่อแบบสุดๆไปเลยก็ได้เป็นสีสันก็ได้
อืม อืม
แต่อย่าไปมองลบกับมันสิอย่าไปมองลบกับมันอ่ะหรือเอาง่ายๆอย่างนี้พี่ราวันด้า
เออเออ อืม
ตอนนี้มีการแบนของขลังในเกมการเล่นแล้วนะ
ตอนนี้เหรอ
ในในใน
ไม่ใช่แต่ก่อนนะ
ในลีกฟุตบอลตอนนี้เพิ่งมี
อืม
คือเขาจะมีวัฒนธรรมก็คือ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายแล้วก็แอฟริกานะครับแล้วก็
เออเขาก็จะเชื่ออะไรที่มันเกี่ยวกับแบบธรรมชาติอะไรต่างๆอืม
ใช่ แล้วมันมีเกมเกมหนึ่งมันเป็นมันเป็นอยู่ในพวกโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
goalkeeper เขาไอ้ผู้รักษาประตู
อืมผู้รักษาประตู
ก็เอาของขลังเนี่ยไปวางไว้ตรงเสาประตู
สองข้าง
สองข้าง
เออ
แล้วทีมมันก็ยิงไม่ได้สักทียิงไม่ได้แล้วก็แบบผิดจังหวะอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลย
ยิงไม่เข้า
แล้วแบบมันมันเครียดมากเกมมัน intense มากมันเครียดไอ้กองหน้าฝั่งนั้นอะ ก็เลยวิ่งไปที่เสาแอบวิ่งไปที่เสา หยิบของขลังสองข้างเนี่ยเอาไปโยนออกนอกสนาม
แล้ว
แล้วมันก็เกิดเรื่องวุ่นวายในสนามขึ้นพี่แบบเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะคุณทำมาคุณมายุ่งอะไรกับผมอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่จริงๆมันก็มีกฎอยู่แล้วว่าห้ามเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในในสนามไง
อืมอืม
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วหลังจากนั้นนะแป๊บเดียวอ่ะเชื่อไหมพี่ไอ้คนที่ไปหยิบของขลังเนี่ยโยนออกไปข้างนอกก็ยิงได้ มันก็ยิ่งเชื่อกันไปใหญ่ไง
ยิ่งยิ่งเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะศักดิ์สิทธิ์
อ่ะคือผมไม่ได้ต่อต้านนะ
อืม
ผมขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ผมเชื่อว่ามันมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราสร้างโลกนี้มาสร้างทุกอย่างมาหมด
อืม
ไม่งั้นเอาง่ายๆนะ โลกเราอะ
อืม
ลองหมุนช้าลงแค่นิดเดียวเนี่ย
อืมอืม
เราอาจจะอยู่กันไม่ได้แล้วด้วยซ้ำตามวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับแต่ว่า
อืมอืม
มันก็อาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องไหม
อืม
อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นพี่ในเกมการแข่งขันนั้นลาวันด้าก็เลยแบนเลย ห้ามเอาของพวกเนี้ย มาใช้ในเกมการแข่งขัน
ฟุตบอลไม่ให้เลย
ไม่ให้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยตอนนี้ฮะแบนแบน พี่แต่มันก็จะมีอีกทีมหนึ่ง
เออ
ทีมชาตินิวซีแลนด์พี่เคยเห็นไหม
นิวซีแลนด์ค่ะ
ฮาก้าเคยเห็นไหมฮาก้าฮาก้า
อืม พวกเหมือนชนเผ่าใช่ไหม
อาเมาลีชนเผ่าเมาลีเขาจะมีการเต้นฮาก้า
อ่าอืม เออเออ
อย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นการเป็น warrior dance
อืม
ปลุกจิตวิญญาณของการเป็น
อืม
เป็น นักรบออกมาในการแข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นรักบี้บาสเกตบอลอะไรเงี้ยเขาเขาเรียกเต้นฮาก้า
อืมอืม อ๋อหมายถึงว่าเต้นฮาก้านี่คือในหลายๆชนิดกีฬาของนิวซีแลนด์เหรอ
นิวซีแลนด์ใช่เขาทำเลยเขาทำเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อ
แล้วมันดีตรงที่หนึ่งมันโอเคยอมรับว่ามันดึงดูดผู้ชมได้
อืม
มันก็จะมีทุกครั้งที่แข่งโดยเฉพาะรักบี้อ่ะเพราะตัวใหญ่มากแล้วแบบ
เออ
น่ากลัวพี่
การส่งเสียงคำรามท่าทางที่ออกไป
ใช่ แต่จริงๆมันมีหลายกีฬาคราวนี้พอจะทำปุ๊บอ่ะเขาจะปล่อยเวลาเนี่ยตรงเนี้ย ในถ่ายทอดสดนะ
อืม
ให้นักกีฬานิวซีแลนด์ทำเลย แล้วทีมหนึ่งก็จะยืนรวมพลังกันสู้ แล้วก็นักกีฬานิวซีแลนด์ก็ฮาก้าไป ซึ่ง มันก็จะมีทีมอื่นๆที่เป็นชนเผ่าเหมือนกันก็จะมีการเต้นฮาก้าคือประเพณีมันคล้ายๆกัน
อืม
แต่ข้อดีของอันนี้คือมันเป็นการกระตุ้นปลุก สปิริตปลุกความเชื่อที่มันมากกว่าตัวเราอะทำให้เราแบบพยายามมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นมีความเชื่อมี
อืม อืม อืม
mindset ที่ดีในการที่เราจะแบบ ลงไปในแมตช์แมตช์นั้นอะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าดีไหมอันเนี้ยผมว่าดี
อืม อืม
คือคราวนี้เราจะมองมุมไหนอะ
อืม
มุมคือพอเราใช้เหตุและผลมาวัดบ้างอ่ะมันมันก็อาจจะดีกว่านิดนึง
ค่ะ อืม
หรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อแบบนั้น
อืมอืมอืม แต่มันแต่พี่ปุ้มก็มองว่าเพราะเราเชื่ออยู่แล้วไงเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเราต้องการให้ผลเนี่ยมันสำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้เสียหายนะมันเอามาได้มันใช้ได้ก็เอามาเราฝึกซ้อมมาแล้วส่วนหนึ่งร่างกายเราได้แล้วส่วนหนึ่งเอาเรื่องจิตใจเข้ามา
อืม
เสริมเข้าไปอีก
ซึ่งสำคัญ
เรายิ่งแบบ มันมันมันวัดไม่ได้ใช่ไหมแต่แบบมันเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่แบบทำให้สำเร็จได้
เติมเต็มเติมเต็ม
เออเติมเต็มได้
ในแง่จิตวิทยามันอาจจะวัดได้แต่
อืม
คำถามคือวัดยังไงคือคนทั่วไปอาจจะวัดไม่ได้ก็ได้
อืมอืมอืม อืม
มันจะมีอีกอีกอีกแบบหนึ่งด้วยนะพี่คราวนี้ขอย้ายเข้าศาสนาเลย
เออ
คือผมว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบดีแล้วมันมันมันทำให้เราเห็นความพยายามอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าคนทั่วๆไปอ่ะ
ของมนุษย์ของตัวนักกีฬา
ของมนุษย์อ่ะแคทอลิกเองก็มีเอ่ออิสลามเองก็มี
ค่ะ
คือช่วงถือศีลอด
เออ
แคทอลิกก็มีนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อิสลามมีอย่างเดียว
อืม
แคทอลิกจริงๆก็มีแต่มันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้นับตามวันและเวลาเดียวกับ
อืม
ของอิสลามแต่คราวเนี้ยที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่าคุณลองคิดดูนะถ้าเป็นนักกีฬาต่อสู้
อืม อืม
ช่วงถือศีลอดอะเรารู้กันอยู่แล้วโภชนาการสำคัญขนาดไหนความหิวพลังงานมันมาจากอาหารหมดอะแล้วคุณต้องอดอะน้ำมันกินไม่ได้เลยอะ
อืม เออ
แปลว่าถ้าเป็นมวยมันก็ควรเลี่ยงช่วงนั้นถูกไหมแต่ถ้ามันเป็นนักกีฬาประเภททีมอื่นๆนะเช่นฟุตบอลฮอกกี้บาสเกตบอลรักบี้
เล่นเป็นทีม
เล่นเป็นทีมแล้วมันถูกกำหนดไว้แล้วอะเขาทำไงอะ
อืม
แล้วเขาทำได้ได้ยังไง
อืมเขาทำได้ได้ยังไง
เออ อันเนี้ยดีกว่า
เออ
เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆอะถ้าสมมติบาสเกตบอลอะในในยุคที่เก่าหน่อยฮาคีโมลาจูวอนชื่อชื่อก็เขามาจากแอฟริกา
อืม
แล้วเขาเป็นอิสลาม
อืม
ในช่วงแข่งที่เป็นรอมฎอนเนี่ยครับเขาไม่เขาไม่กินอาหารไม่กินน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยนะถุยน้ำลายแบบจริงจังเลย
อืมอืม
แต่ก็ยัง perform ทุกคืน
อืม
ผมว่าเนี่ยมันมันก็เลยจะขออนุญาตลิงก์กลับไปบอกในช่วงต้นที่พูดมาว่ามันคือสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดเขาเชื่อเขาศรัทธาเขาไว้ใจและเขาทำมาติดต่อกันตลอดชีวิตของเขาอะเพราะฉะนั้นเขาหา balance ของมันได้พี่
อืม
มันมันมันหา balance ของของมันได้เขาอาจจะไม่ได้เอามาวัดนะแต่มันมีการทำซ้ำ repetition มันซ้ำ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 เขาก็เลยหาทางไปต่อได้รวมถึงนักกีฬาเอ่อในประเภทกีฬาอื่นๆด้วยนะ
ค่ะ
มันก็เลยสามารถอันเนี้ยมันมันพอจะวัดเป็นวิทยาศาสตร์ได้ว่ามันมีการทำซ้ำไงก็เหมือนมี challenge อันหนึ่งมา
อืม
เราได้ทดลองทำมาแล้วเรารู้แล้วเราแก้ไขยังไงเราจะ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 แก้ไขยังไงแต่ถ้ามันเป็นแบบทันทีทันใดอ่ะอันเนี้ยวัดยากและน่ากลัว
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ยังไงอืม
สมมุติกีฬาอะไรดีอ่ะ กีฬา ที่มันต้องคุมน้ำหนักแล้วกันมันจะได้เห็นภาพชัด อย่างเช่นกีฬา ชกมวยก็ได้อะชกมวย
อ่ามวยต้องคุมน้ำหนักอืม
อ่ะชกมวยต้องคุมน้ำหนัก แต่ถ้าแบบ นัดที่แล้วอ่ะคุมน้ำหนักน้ำหนักเนี้ยเราไม่ถนัดเลย แพ้แต่ไม่ได้คิดว่าเราจะแก้ไขยังไงเราไปคิดเรื่องแบบ
อืม
superstitious บางอย่าง
เออ
บางอย่าง
ไปหาของขลัง
ไปหาของขลังหรือ ทำพฤติกรรมอะไรที่มันแตกต่างจากครั้งเดิมไหม
อืม
เราไม่เชื่ออีกแล้วอ่ะ
อืม
เช่น เขาบอกว่ากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว น้ำในร่างกายมันจะแบบลดลงไปใช่ไหม
ไม่ได้ เออ
จับแค่ตรงนี้มาเลย
อืม
ยึดและเชื่อ
อืม
ช่วงลดน้ำหนักอยู่ จิบ
อืม
แอบจิบแอบจิบ แล้วน้ำหนักมันลดนะพี่ก็เพราะมันดีไฮเดรตไง
อืม
เขาจะเชื่อทันทีเลยนะ
ว่า
นี่คือยาวิเศษ
อืมอืมอืม
ถูกไหม ซึ่งถ้าทางวิทยาศาสตร์มันวัดได้นะแต่เขาอาจจะไม่วัดแล้วไงเพราะเขาเชื่อไปแล้วว่าเนี่ยคือยาวิเศษทำให้เขาลดน้ำหนักได้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องทำตลอด
ก็จะจิบตลอด
ดีไหม
อืม
ในระยะยาวสำหรับกีฬามันอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ครับ เพราะว่าเอาเอาในความเป็นจริงนะถ้าไตเรา ขาดน้ำแล้วมัน damage ไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อะ
อู้
มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันกลับมาไม่ได้แล้ว
มีปัญหา
คือมันจะเป็นแบบ permanent หมายถึงว่าเป็นระยะยาวเลยใช่
ระยะยาวค่ะ
วัดยังไงอะเนี่ย หรือบางท่าน พก ขอเป็นขอเป็นต่างชาติแล้วกันผมจะไม่พูดถึงคนไทยเพราะว่าผมกลัวเหมือนกัน
อืม เออ
<laughs> เป็น
เอาต่างชาติอะพูดได้สบายกว่าเอา
เป็น ขนนกวิเศษของ นกอินทรี
เออ
อเมริกาหัวโล้น
อืม
ที่อินเดียแดงให้มา
เออ
แล้วเราเชื่อเลยว่าอันนี้ให้พลังเรา
อืม อืม
เปิ๊บบินมาแข่งสมมติบินจากอเมริกาไปแข่งที่ยุโรป เขาไม่ให้เอาเข้าอ่ะ
อืม
นักกีฬาคนนี้จะรอดไหมครับ
อืม อืมจะเครียดแล้วนะ
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยไม่ให้เขาเข้าได้ไงอ่ะนี่มันของขลังของผมนะ
เออ
อ่ะสมมุตินะผมสมมุติเฉยๆนะ มันมีผลกระทบทางจิตใจทันทีอ่ะพี่
อืมผลทางจิตใจ
และ แล้วพอมันไปแพ้มา ไปแพ้มาปุ๊บนี่ไง
เชื่อ เนี่ยเพราะขนนกเนี่ย
ขนนกไม่ได้เอามาคุณคุณเอาขนนกของผมไปไหนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หลังจากนี้จะแข่งจะแข่งในบ้านตัวเองเท่านั้นเพราะมีขนนกอันนี้อยู่
อืมปิดกั้น
มันก็จะปิดกั้นโอกาสหลายๆอย่างได้ด้วยถูกไหมมันคือ คราวนี้เราจะวัดกันยังไงอะว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนไม่เหมาะสมอะ
อืม
คือ ถ้าเป็นนักกีฬาจริงๆอะครับก็อยากจะให้มองในภาพของการที่มันสามารถหนึ่ง specific ได้วัดได้ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามันมีมากกว่านั้นเช่นเป็นความเชื่อทางศาสนาซึ่งเอามาทำให้มันเป็น positive เป็นบวกให้ได้
อืม
ถ้ามันบวกได้ ดี
ยังไงก็ดีนะ
แต่ถ้ามันเริ่มแบบมีความระแวงแล้วมันจะกลายเป็นลบได้อะ
อืม
ต้องมองข้ามมันให้ได้อะต้องฝึก ถ้าคุณจะเชื่อในเรื่องเนี้ย
อืม
ต้องฝึกต่อ ฝึกให้มองข้ามว่าไม่มีก็ได้ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันคืออยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยคือต้องต้องข้าม
มองว่ามัน support
ใช่
support เราได้
ผมเชื่อว่ายันเนี่ยเป็นอย่างหนึ่ง
อืม
คุณเอายันออกออกจากหลังเขาไม่ได้หรอกไงเขาก็จะเชื่อว่า
อืม
โอเค มีอยู่อยู่ มีอยู่
อืม
มีอยู่ ซึ่งถ้าเป็นมองเป็น positive ดีเลย
อืม
เป็นต้นเป็นต้นนะแต่อืย่าให้แบบ
อ ม
ของภายนอกมันมาแบบ เป็นทุกอย่างอะพี่ อย่างเช่นแบบกระเป๋ากระเป๋าเดินทางสีชมพูของฉัน หายระหว่างทางในนั้นมีทุกอย่างเลย ทำไงอะพี่
นี่เมาน้องเจี๊ยบปะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า ถ้านักกีฬาคนนั้นคิดอย่างนั้นอะ
เออ
พังหมดแล้วนะพี่ก็
อืม
ไม่ต้องแข่งแล้วอะก็คือแบบเฮ้ยมันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะมันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นอะหรือพี่จำเรื่องปิงปองได้ไหมปิงปองที่ถูกเหยียบไม้
อืม จำได้
อุปกรณ์อะ
อืม
ถ้าเราเชื่อว่า คือทุกคนในโลกเชื่อว่าอุปกรณ์อันนั้นอะทำให้เขาแพ้
มัน customize มาเพื่อนักปิงปองคนนั้น
เออ ซึ่งเขามีตัวอันสำรองและเหมือนกันเลยอะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันแบบทำให้เขาแพ้ นี่คือทุกคนในโลกเชื่อนะ
อืม
ยกเว้นนักกีฬาเอง
ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาเขาไม่ไหว เขาเหนื่อยเขาเขาสู้ไม่ได้ ในวันนั้นเขาตีไม่ดีเลย พี่ดูดิว่าคนคนไหนน่าจะพัฒนาไปได้มากกว่ากัน อ่ะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะพี่มีนักกีฬาให้เลือกสองคนเนี้ย
เออ
คนไหนน่าจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆมากกว่ากัน ความน่าจะเป็นอ่ะ
เออเออ
เห็นภาพไหมอ่ะ
เห็นภาพเห็นภาพ
อยาก
เชื่อได้
อยากให้มันให้มันแบบ คือผมว่ามันอยากให้มันแบบไปในทางบวกนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเชื่อไม่เชื่ออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าผมอยากให้มันไปในทางบวกที่ทุกคนสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆจริงๆนะ
ใช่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 อะไรก็ได้ที่เราทำให้เราพัฒนาตัวเองได้โดยที่ไม่มายึดติดว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าอย่างปูไข่หรือเราคุยกันมาเสมอว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยมันพัฒนาตัวเองได้ตลอด่
ใช
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนาะ
ใช่แล้วแบบไอ้ข้ออ้างอ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะข้ออ้างมันมีอยู่ทุกที่อ่ะเช่นเราสูงแค่นี้เราเป็นคนเอเชีย genetic มันเป็นอย่างนี้ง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 ี้
เออ
แล้วทำไมที่คนอีกคนที่มันเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เขาทำได้
เขาทำได้มันอาจจะเปลี่ยนแค่ mindset ของคุณนิดเดียวก็ได้ไง
อืมนะเพราะฉะนั้นเชื่ออะไรก็เชื่อค่ะ
ครับ
เชื่อได้เลยแต่ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
มากที่สุด
มากที่สุดนะ
ครับผม
อ่ะพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ